อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาว RoV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม 8E88 อีกแล้วนะจ๊ะ มาครับผม re rank ใหม่ ตะลุยกันหน่อยไม่ได้เล่นนานละ2 อาทิตย์ได้นะครับลงแต่คลิปเก่านะ ซีซั่นนี้จัดเลยนะครับผมไอ้น้อง อาเฮือ ซีซั่นนี้ก็เริ่มไป 2-3 วันละใช่ป่ะ แล้วค่อยมาเล่นนะ โอเค สำหรับนี้ก็อยู่กับอ้อยนะครับผมโนหนึ่งโนตึงนะ ตัวโหดทุกซีซั่นตัวนี้บอกเลยโอเคเอาฟาร์มไปก่อนไม่มีอะไรมาก ก็เล่นให้เวล4ไปก่อนเลย เดินเกม patch ปัจจุบันเรามาดูนะครับว่าเล่นประมาณไหนนะครับ มาเลยไอ้เจ้าเอ้ย เฮ้ย เอาปะ มึงเอาหรือเปล่า <laughs> ไม่เอา <laughs> ถ่ายเลย ค่อยๆเล่นนะ ไอ้หลามอยู่พุ่มนั้นนะเพื่อน เห็นแวบๆแบบเมื่อกี้ ไอ้หลามโดนผมครับอย่างงี้เจอผมเหลี่ยม เจอผมเหลี่ยมน้อง เอ้า เวลเสียเหรอ เวลเสียน้องโอเค แตก ตอนนี้ผมก็ดับตัวมา น่าจะแบบว่าล้วงได้หลายตัวนะ คาเฟ่ก็ได้นะครับเรียวมะเราก็ชนะนะ ฉลามถามว่าเราชนะไหมมีของเราก็ชนะนะครับฉลาม ต้องมีของนะ ก็ถ้าเราเล่นแล้วรวยเอ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว มึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ หมดแล้วเหรอ แตกไปดิ โอ้โหเล่นสักเกือบตุย ไอ้หลามมันหิวกู <laughs> ไอ้นี่มันได้กินเลือดหรือเปล่าวะ โอเค แต่ชิ้นแรกก็ขึ้นโซลิเวอร์เลยนะครับ เล่นอ้อยมัน nerf เรื่อง ulti ไปนานแล้วนะแต่ว่าตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะครับผมว่ามันโหนเร็วมันก็ยังเก่งอยู่ดีเพราะมันก็หาเงินได้ไวขึ้นนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนเลยไม่มีอะไรมากนะสกอร์6-4 6-4เท่าไหร่ครับผม บอกพี่มานะครับน้องๆ6-4เท่ากับ2นี่ดูช่องพี่ได้แต่ความรู้นะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค กูฟาร์มก่อนแล้วกันนะ มาเอาเฮ้ย มาดิ ก็แผ่นนี้เอา ไอ้เหี้ยเกมเป็นอะไรอ่ะเอา เฮ้ยระบับกูตีจะตายแล้วโอ้โหนึกว่าไม่ได้ไอ้เหี้ย อะไรของมันวะเอา มา จังหวะนี้แหละกูวัดใจ น้อง มาดิ <laughs> กูวัดใจเหี้ยถ้าจังหวะเมื่อกี้เน็ตหลุดนะมึงซายหยอสูตรเดแน่นอนนะ แล้วมันเกิดขึ้นแต่กับกูตาย มาดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยป้อมยิงกูอีก โอเคไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเพื่อนเราฆ่าได้อ้าวไอ้หลามมาเก็บหมด ตอนนี้ผมหา Omni Arm ก่อนนะครับผมก็ยังไม่ขึ้นแบบของแบบเต็มนะจริงๆเราขึ้น Omni Arm เอ้ย Broken เลยก็ได้นะครับแต่ผมชอบแบบมีโบนัส damage มี cooldown นะ ผมก็เลย ชอบ เอ้ย โอ้โหแต่จริงๆเราแบบว่าตี buff ฟ้ากับรองเท้าลด cooldown ก็ 35% แล้ว Soul Reaver ก็ 40 แล้วนะครับผมชอบโบนัส damage มากกว่านะครับก็เลยชอบบอก Omni Arm มาก่อน Broken นะ เพราะว่าจริงๆเรา Soul Reaver เราก็ได้เจาะเกาะแล้วนะครับ ไหนจะเจาะเกาะชิ้นเล็กอีกนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับผม จังหวะนี้กูฟรี นี่แตกหนึ่ง เก็บซากน้อง ดูดิ ไอ้เหี้ยเรียวมาเจอกูเรียวมามันไม่ได้เชิงแพ้อ้อยหรอกแต่ว่ามันไม่ชอบอ้อยนะครับ มีตัวอยู่หลังหรือเปล่าไม่มีนะโอเคฟาร์มต่อ ก็นั่นแหละเรียวม้ามันไม่ได้เชิงแพ้อ้อยอะครับแต่ว่ามันไม่ชอบนะเพราะอ้อยมันแบบมันเกาเรียวม้าแดดหนีมันก็เกาอยู่งั้นอะ มันก็เลยเป็นตัวละครที่แบบ ผมว่าเรียวม้าน่าจะไม่ชอบนะ ส่วนตัวเล่นมาเจอเรียวม้าบ่อยนะครับ ไอหลามนี่ก็เจอบ่อยนะ ถ้าเรามีของเนี่ย stack ส้มขวนทีเดียวหลามก็หายไปครึ่งหลอดละนะครับถ้ามีของนะต้องบอกว่าถ้ามีของนะครับเพราะว่า หลามมันเป็นตัวต้นเกมอะ อ้อยมันก็ต้นเกมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นเกมมันจะเบากว่าหน่อยตอนเนี้ยเพราะมันเริ่มกากแล้ว เฮ้ยดักได้ รอเรียวมานะครับ มากูกะแล้วอ่านเกมแบบ 100% อ่านเกมแบบผ่านรอยนี่ เห็นปะ เนี่ยคือเรียวม้ามันแดดหนีเราแต่มันก็หนีเราไม่ได้นะครับ มันก็เลยเป็นตัวละครที่แบบ เอาสุดอะ burst damage ก็แรงนะ สำหรับอ้อยนะครับ เคลียร์เลยแล้วกัน อารูอินอยู่กลางนะ ผมกลัวอารูอินตัวเดียวเนี่ยตอนเนี้ยจริงๆอารูอินลูเมียนะไม่ชอบซีซีมันนะมันเวลามัน stun เราแล้วแบบเพื่อนแม่งยำเราตาย นี่ให้อารูอิน เอ้ย เชีย เดินซะอย่างกับเน็ตหลุดกู มา ถ้าเกมนำมากๆเราก็แบบ ไม่ต้องทำอะไรมากอะนะครับตอนนี้เกมถือว่านำเลยนะเราก็ปล่อยทีมเล่นไปนะครับผมระหว่างผมกับมูลาดคุณว่าใครทำ wave ไวกว่ากัน ผมว่ามูลาดอะควรไป fight ใช่ปะล่ะแล้วเราก็ต้องแยกทำ wave เราก็แยกให้เพื่อนไป แล้วเราก็ค่อยไปเติมเพราะว่าเราน่าจะเติมเลนไวกว่านะครับ มาดิเฮ้ย เฮ้ยกูอยากได้ dark กับเพื่อนให้กูตีง่ายๆเหอะ กูตีเลยนะเปิดเลยนะครับรอเอาไอ้หลามอยู่บนนะจังหวะนี้คาเฟนี่ ซากโอเคสวย ไอเน็ตเอาดี กูถ่ายก่อน บน เพื่อน โอเคมูลากลับบ้านแล้วนะ ฝากกันบนด้วยเพื่อน สวยๆ ก็แพทนี้มันมีไอเทมใหม่มาด้วยนะส่วนตัวผมไม่ได้แบบหวือหวาไม่ได้แบบรู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเพราะบางทีเราการที่เราออกไอเทมใหม่1ชิ้นเนี่ย เราขึ้นไอเทมหลักได้อีก1ชิ้นเหมือนกันนะครับราคามันแตกต่างกันนิดหน่อยนะถึง stat มันจะดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกตัวจะออกได้นะครับเราก็อย่าไปเห่อกับมันมากนะ <laughs> อย่างตัวละครบางตัวมันก็ออกได้นะครับมันก็คุ้มแต่สำหรับแบบบางตัวมันก็ไม่คุ้มนะครับ นะ จัดไปฮะคาเฟ่ไม่รอดโอ้ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา ตัวมอม ตัวมันดาแม่งเช็คพุ่มไอ้เหี้ย กูจะดักฆ่าแม่งซะหน่อยนะ โอเคเฮ้ยเอาดี เอาดีมูลาด จริงๆอ่ะเราเจอคาเฟ่อ่ะเราก็เล่นยากเหมือนกันนะถ้าคาเฟ่มันเล่นแบบไฮบริดหน่อยนะครับถ้าไม่ได้เล่น damage ล้วนยังไงมันก็เราก็ล้วงมันยากนะ แบบมันเล่นแบบออกกึ่งเกาะกึ่งแบบ damage อ่ะ จังหวะนี้กูมา ว่าไงหลามมาดิ มาดิมาดิน้องโอเค นี่อ่ะ พี่มันมีของแล้วมันก็อย่างนี้อ่ะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมได้ดาบแดงนะบอกเลยทุกตัวชุดเดียวนะที่ตอนนี้ก็ยังแบบเสี่ยงกับอาดูอินอยู่นะครับแต่ผมก็ขวดมันแรงอยู่นะ เฮ้ย ไอ้เฮ้ยกูซวย โอ้โห อย่างนี้กูซวย <laughs> โดดไปเจอต่อไอ้ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา แม่ง ใจเย็นดิวะ น้อง ค่อยๆฟาร์มมา ช่วงนี้ก็อาจจะเล่นไบค์นะครับผมจะเก็บเม็ดไบค์อยู่นะ รอเชิงรอเชิง ว่าไงจะเรียวมาเอาให้ฟิกใส่กูเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นก่อนพี่ โอเคทีมเราน่าจะไม่ไหวนะ ของผมมีโอ้โหโดนตีลูเมีย ไม่งั้นผมน่าจะแตกแล้วช็อตเมื่อกี้ลูเมียมันห้ามผมไว้บอกใจเย็นหน่อย เอ้ยจังหวะนี้ กูขอทีนึงดิ กูขอทีนึงนี่ตัวไหนก็ได้มาดิ มาดิเอ้ย เฮียกูเบิร์ดมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ลุงนี้ผมโดดใส่อาดูอินแต่แรกกันนะ มีดาบแดงแล้วอ่ะควรทีเดียวอาดูอินก็อาดูอินเถอะกูบอกเลย <laughs> มีสยองบ้างเหรอวะเฮีย ขออภัยในคำหยาบนะครับผม ก็ติดพูดนะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ผมพูดเล่นๆเฉยๆนะครับไม่ได้จริงจังเลยนะทำให้มันแบบสนุกสนุก feel เพื่อนคุยกันนะ โอเคจังหวะนี้ผมดักรอ น่าจะต้องมีตัวมาเคลียร์ wave อยู่นะ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ รอเลยเผื่อต้องสับของแล้ว ไอหลามมาเดี๋ยวดู late game ว่าหลามมันต้องกับตัวนี้อยู่แล้ว มันเป็นธรรมชาติน้อง อะไรเนี่ย มันเป็นธรรมชาตินะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูขวนทีเดียวแตกเลยวะ นี่เราก็ดักได้อีกตัวนะแกล้งทำเป็นจะเดินหนีนะครับ แล้วเราก็วนกลับไปที่เดิมก็ได้ เราก็วนกลับไปนะ เนี่ยเราพยายามอยู่เลนเนี้ยนะครับมูหลาดให้มันไปออกกับเพื่อนไปนะเดี๋ยวเราจัดการ wave เองนะ ตัวมันดากูแค้นไง ไม่รอด แตก สวย แล้วมึงเป็นตัวมันดาไง เจอกูซะหน่อย <laughs> กูแค้นจัด โอเค มาอันนี้ผมก็ดักอีก เราก็เซตของเรานะเราก็ดักไปครับเนี่ยผมก็ไม่ไปไหนนะผมก็อยู่เลนนี่แหละให้ทีมเล่นกันไปนะ เดี๋ยวรอ dark เราขึ้นไปเลนบนเราก็ไปเล่นกับ dark เรานะครับ ตาย กูดัก dark map เว้ย รู้จักเปล่านี่ ไอหลามก็ไอหลามดิ โอเค เอ้ยมังกรเข้าบนนะเพื่อนต้องไปเล่นเลนบนนะ ทีมไปหรือเปล่า ไม่ไปด้วย ปล่อย dark เล่นไหนเราต้องพอ dark มาถึงเราต้องไปเล่นนะครับชนโอ้โหเฮีย สวย โอเค อย่างน้อยแม่งเสีย flick วะ โอ้โหเมื่อกี้ ผมกะจะชนแล้วมันจะต้องตายแล้วนะครับผมก็เลยไม่กด ulti นะ สรุปกูแตกเองเฮีย เล่นอ้อย late game แม่งต้องอย่างนี้จริงๆนะโดดเข้าปุ๊บไม่ต้องขวดไม่ต้องอะไร ulti ออกเลยนะครับสร้าง damage ให้ได้มากที่สุดนะ โอเคสวยเพื่อน อย่างนี้ผมมานะ มาดิ ก็ไม่มีอะไรมาก patch นี้ก็เดินเกมแบบปกตินะเห็นเขาว่า patch นี้ป่ามันจะฟาร์มช้าเวลช้านะส่วนตัวก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันช้าเท่าไหร่นะ ไม่ได้ <laughs> กูโดดเข้าก็โง่แล้วไอ้เหี้ยฉันเนี่ย แม่งอยู่กันตึม อันนี้เราต้องจังเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยแบบบ้านเขาแตกหมดแล้วเราก็แค่รอ dark นะครับ เรารอได้ dark แล้วเราก็ขึ้นบ้านนะ เราอย่าไปฝืนเล่นนะครับถ้าตัวละครเราแบบไม่ได้แบบเก็บหมดตี้แล้วจนเราตีบ้านได้ก็ไม่ต้องไปเล่นครับรอเล่น dark นะ ก็ เคลียร์ timing ทำ wave ไปเรื่อยๆนะครับ wave สูงยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะ ไม่มีทางเสียเปรียบนะครับ ต่อให้ตายทั้งทีมก็ยังไม่เสียเปรียบเลย อย่างมากก็เสีย dark แค่นั้นแหละ ใช่ป่ะตื่นมาเกิดมาก็มากันต่อ กันได้ไม่ได้อีกเรื่องไงเหี้ย โอเคอ้าว เปิด dark หรือเปล่าน้อง เปิด dark เหรอ น่าจะยังไม่เปิดนะเรียวมาตีอยู่นะ ไม่เปิดครับผมเอาคาเฟ่นะตัวหลัง มาดิน้องพี่รออยู่ พี่รออยู่น้องไม่ใช่แม่ดูอยู่เฮ้ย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 อ๋อกูโดดไปทำนี่อะไร กูแตก โอ้โหโอ้โหเหี้ยติดเคียว ไปก่อน ใจเย็นนะเพื่อน เอากูจะซื้ออะไรเนี่ยโอ้โห หาของไม่เจอ ใจเย็นโอเคแต่ผมว่าน่าจะชนะนะเหลือ2ตัวนะครับฝั่งตรงข้าม ขอเลือดก่อนไม่มีเลือดเล่นอ่ะอันตีมาแล้ว3 2 1โอเคกูแค้นตัวแม่ตัวมัมแบบกูโยนเลยช็อตเนี้ย2สลิงไปกูมั่นใจ พิกเกอร์โยกเหรอ ไม่รอด เฮ้ย ขวนหน้าแม่งดิเฮียโอเคครับผมก็จบเกมมันที่เรียบร้อยครับสำหรับอ้อยนะ ก็ patch ปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะครับ แค่เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกแม่งฟาร์มอย่างเดียวต้นเกมฟาร์มมีของมี item อ่ะคือเล่นอ้อยแม่ง อ้อย assassin ทุกตัวที่เป็นตัวล้วงอ่ะ สู้ไม่ได้เราไม่ต้องสู้เลยครับเราฟาร์มหาเงินหา item ครับ มี item ยังไงแม่งก็ข่วนทีเดียวเหมือนเดิมอ่ะ นะเล่นแบบสบายๆไปนะ เอ้ย2ดาวอ่ะ2ดาวอย่างงี้พี่ก็ต้อง MVP หรือเปล่า เออโอ้ยสะอึกแล้วผมเบื่อว่ะเฮียอัพ patch ใหม่ทีไรแม่งต้องมานั่งอัปเดตทุกทีเลยแต่ก็เข้าใจอยู่มันต้องเปลี่ยนไฟล์ที่มัน bug นะแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ไฟล์อะไรนะ ที่มันเป็น multiverse อะมันเปลี่ยนหรือยังมันยังไม่แก้เลยมั้งเห็นในกลุ่มเขายังแบบโพสต์กันอยู่เลยนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้แล้วกันไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ